สวัสดีนะครับผมนะสวัสดีสมาชิกผมทุกคนนะที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามผมมาตลอดนะครับผมวันนี้ อ่าผมจะมา รีวิวนะครับผมเป็นอุปกรณ์สำหรับ ต่อนกกวักนะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับต่อนกกวักนะเป็นเซตพร้อมต่อลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม นะก่อนแรกเลยลูกค้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับผมนะกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube นะสำหรับ อ่า เอฟ ซี หรือ ผู้เข้าชมใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม นะเพราะว่าผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับ รีวิวนะครับผมนะ ผมจะลงเรื่อยๆให้ลูกค้าได้ชมตลอดนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับในหนึ่งเซตของนกกวักนะมีอะไรมั่งนะครับผมที่ต้องใช้ นะครับสำหรับตอนนี้ ที่ผมจะ รีวิวนะครับผมก็จะมี พร้อมทุกอย่างเลยนะครับมีนกมีบ่วง มีลำโพงมีแมมเสียงนะสี่อย่างลูกค้าเอาไปใช้งานเอาไปต่อได้เลยนะครับผมไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้ว สั่งครบเซตเลยเอาไปต่อได้เลยนะครับผมมาดูกัน นะตัวแรกนะเป็นตัวนก ตัวนกที่ร้านตอนนี้เป็นนกสตาฟนะครับเป็นนกสตาฟแท้เลย นะเป็นนกสตาฟนะครับผม นะก็ ตัวขา ปรับขึ้นลงได้แต่ว่ามันปรับขึ้นลงได้ไม่มากนะครับผม นะปรับขึ้นลงได้ไม่มาก เราจะเสียบตัว ตัวเหล็กเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้ นะครับผมเราจะเสียบตัวเหล็กเข้าไปแล้วนะครับตรงขา นะครับผม นะ ก็จะมีเหล็กก็ปรับขึ้นลงได้นิดเดียวนะครับผม นะ อ่ะเป็นนกแท้นะครับขนแท้เลย นะครับโอเคเรียบร้อยสำหรับ อ่า ชุดแรกนะแล้วก็ แมมเสียงนะครับเป็นแมมเสียงใช้กับลำโพงตัวนี้เลยนะครับ แมมเสียงกับลำโพง ใช้กับตัวนี้เลยนะครับผม นะ แบตอึด สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมนะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็ตัวบ่วงนะเป็นบ่วงแขวน นะครับบ่วงแขวน ชุดนี้หมุนได้นะครับชุดนี้หมุนได้นะครับผม นะ เป็นงานอ่า พันหลัก อ่า ลายพรานนะครับผมพร้อมกระดิ่งเลยสี่สิบเอ็ดบ่วงเซตนี้นะครับผม โอเคนะครับ ลูกค้ารับสี่อย่างนี้ลูกค้าไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณสี่เมตรได้นะครับ สี่เมตรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ไอตัว บ่วงชุดนี้กว้างสี่นิ้วนะครับความกว้าง นะความกว้างสี่นิ้วนะครับผมแล้วก็ความล่างเก็บเลยทั้งเซตต่อเลยลูกค้าไปใช้งานได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่ อยากได้ ชุดต่อเพิ่มนะก็จะมี ตัวชุดต่อเพิ่มด้วยนะครับผม ก็จะมีหลายชุดอยู่นะครับผม ก็จะมีหลายชุดนะฮะ มี ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าชุดนะครับผมที่ผมทำแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงนะของส่งได้ตลอดนะครับของของส่งได้ ทั้งปีเลยนะครับสำหรับที่ต่อนกกวักนะครับไม่เหมือนนกอีลุ่มนะฮะ นกอีลุ่มเป็นเฉพาะบางช่วงนะครับของฤดู นะครับถ้าเป็นนกกวักทั้งปีใช้งานได้ทั้งปีเลย นะครับโอเค สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครต้องการต้องการสั่งหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมโทรมาเบอร์ผมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป นะลูกค้าโทรมาได้เลยครับ นะไม่ปิดนะฮะร้านไม่ได้ปิดนะครับผมเปิดตลอดทุกวันนะครับผมนะโทรเวลาไหนก็ได้นะครับผมนะถ้าผมไม่นอนผมรับสายตลอดโอเค นะสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ